ครับวิดีโอนี้ก็มาดูวิธีเชื่อมมิกนะครับเชื่อมมิกใช้หัวเชื่อมมิกแบบนี้นะครับ ก็ไอ้นี้จะเป็นลวด ศูนย์จุดแปด มิลนะครับถ้าเปรียบกับกับระยะห่างของมันตรงนี้นะครับก็คือมันห่างกันมากเลยนะครับ มันมันห่างกันหลายหลายเท่ามากทีนี้ไอ้ลวดเชื่อมมิกแบบนี้นะครับก็เรา ระยะห่างแบบนี้เราสามารถเชื่อมได้โดยไม่ต้องไม่ต้องเติมลวดนะครับ คือไม่ต้องเติมลวดเราสามารถเชื่อมไปได้เลย นะครับแต่มันจะมีวิธีนะครับจะมีวิธีมีเทคนิคในการเชื่อมแบบไหนนะครับ ก็อยากให้มาดูกันนะครับก็จะแนะนำว่าเราต้องเชื่อมแบบไหนเราเราจะวางปืนเชื่อมแบบนี้แบบไหนแล้วแล้วก็เราจะเดินแนวเชื่อมแบบไหนนะครับ ก็ตัวนี้เป็นเหล็กขนาดประมาณสองมิลครึ่งนะครับสองมิลสาม สองมิลครึ่งคือขั้นแรกให้เราปรับไฟนะครับ ก็มาดูการปรับไฟก่อน ครับตัวนี้ผมจะปรับไฟสักประมาณ เนี่ยครับ ประมาณเลขเลขสามพอนะครับเลขสองเลขสามประมาณนี้นะครับ พอเป็นตู้เชื่อมแบบไม่บอกโวลต์ไม่บอกแอมป์นะครับก็คือ ปรับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ปรับไปที่ ลวด ศูนย์จุดแปด ก็คือปรับไปที่ ศูนย์จุดแปด นะครับ ครับถ้าเราต้องการ เดินถอยหลังนะครับก็คือ เชื่อมลงไปเลยนะครับแล้วก็เดิน ถอยหลังมาแบบนี้ครับขั้นแรกคือให้เราวางวางปืนเชื่อมแบบนี้เลย นะครับให้เราวางปืนเชื่อมมาอยู่ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เดิน เอียงนิดนึงครับแล้วก็เดินถอยหลังไปแบบนี้ นะครับคือเขาเรียก backhand แบบนี้หรือว่าจะเดินมาหน้าแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ นะครับแล้วเราก็พาหัวเชื่อมมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ มาวางนี้วางนี้ไปแบบนี้เลย ทับถมถอยหลังไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวดูวิธีการสำหรับการเชื่อมมิกหรือว่าเชื่อมฟลักคอร์ต่างๆครับถุงมือหนังครับจำเป็นมากเลยครับแล้วก็ หน้ากากตัดแสงนะครับ ครับเราก็จะได้แนวเชื่อมออกมาแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งตอนเราเชื่อมนะครับเราก็ทับถมไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เราอาจจะ อาจจะยก ยกหัวเชื่อมขึ้นบ้างบางจังหวะนะครับ เช่นพอดูแล้ว มันทำท่าจะจะทะลุกว้างเราก็ยกหัวเชื่อมขึ้นก่อนนะครับแล้วก็ลงใหม่ๆนะครับถ้าช่วงไหนที่ว่ามัน ดูแล้วว่ามันไม่น่าจะทะลุเราก็สามารถซิกแซกไปแบบนี้เลยนะครับซิกแซกถอยหลังไปแบบนี้แบบเร็วๆนะครับแบบเร็วๆ แนะนำเพื่อนๆว่าอย่าอย่าอย่าไปแบบช้า ถ้าไปแบบช้านี่คือมันจะทะลุนะครับเพราะว่าไอ้พวกเชื่อมมิกตรงนี้มันจะให้ความร้อนที่ ที่ตัวชิ้นงานเยอะนะครับตอนนี้เราช้ามันก็จะทะลุเลย นะครับต้องต้องเดินเร็วๆแล้วก็ลวดมันก็จะออกเร็วๆอยู่แล้วนะครับทับถมถอยหลังมาเร็วๆนะครับหรือจะไปหน้าก็ได้ นะครับเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับในการเชื่อม เชื่อมแบบเชื่อมมิกนะครับเขามาแนะนำกันนะครับ ลืมฉีดน้ำยากัน splatter นะครับก็เลยเม็ดเยอะเลยนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับใครที่ว่ามี ตู้เชื่อมมิกแม็กอะไรแบบนี้ก็ลองไปไปไปฝึกเชื่อมตามวิธีนี้ดูนะครับสำหรับมือใหม่ๆนะครับ ส่วนมือที่ชำนาญแล้วก็ ดูได้ครับ โอเคครับ